กัน
มาเร็วข้าวเร็วน้ำยาขนมจีน
อุ้ยขนมจีนสวยด้วยอุ้ยขนมจีนดีจังเลย
กินขนมจีนกันค่ะวันนี้
ขนมจีนน้ำยาขนมจีนไว้เฮ้ยมาเร็ว
<laughs> เว้ย
ป้าอารมณ์ดี
เลย ป้าอารมณ์ดีนะคะ อันนี้ น้ำยากะทิของป้าเล็บม่วง ส่วนนี้น้ำยาป่าเอ้ยไม่ใช่ กะทิของป้าซุป ของซุปตาเขา แล้วก็ บวบผัดไข่
ดูนะ ดูนี่
กินพริกทอดนะคะ ระวังไปแอบเผ็ด พริกทอด
ตุย
ระวังแอบตุยนะ
โหชัดดีจังเลย
ชัดก็ยังว่า มาค่ะ ฝีมือป้าเล็บม่วงนะเนี่ยน้ำยาเพราะว่าแอดทำไม่อร่อย
น้ำยาอร่อยมาก
เดี๋ยวนี้
ทำไม่อร่อยเลย
ไม่มีใครสามารถจะทำอร่อย
ปลาเล็บม่วงทำอร่อย
ให้ฝรั่งทำค่ะ
ให้ฝรั่งทำ
ให้ฝรั่งทำให้กิน
แต่ฝรั่งทำไม่เกินหรอก
ฝรั่งไส้แดง
ไม่รู้ว่าฝรั่งทำเกินหรือเปล่า มีถุงมืออยู่ในหม้อน้ำยาป่ะ
ไม่น่ากลัวถุงมือ แต่ละอีนี่ก็ผ่านมาแล้วแต่ละอีนอหนูก็ผ่านมาแล้วอะ อีนอหนู
ป้าเหลียวเบิ้งเหลียวเบิ้งนะคะเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งเส้นขนมจีน
ที่จริงอ่ะความจริงอ่ะเขาก็ชอบกินที่ผัดอย่างนี้แหละ
กลัวเลือดกำเดาไหล
ตอนนี้เขาไม่ชอบกะทิอีกอ่ะ
คนเนี้ยเหรอ
อืม ตอนแรกเขาก็ทำอย่างนี้ให้เขาก็กินแล้วทีนี้ก็ใส่กะทิแล้วยังไม่พอเขายังใส่กระชูอีก
<laughs>
ใส่กระชูอีก
นี่เหรอ
เหมือนกันล่ะน้ำยาแม่กะทินี่ก็ มันแขวะ
ใส่น้ำมัน น้ำมันนิดเดียวนะเนี่ย
ปลาทูปลาทูตัวใหญ่
ผัดลูกชิ้น
ไม่ใส่เปรี้ยว
ไม่ใส่กลัวเปรี้ยว นี่คือหูหม้อนะคะเนี่ย
ลูกค้า
มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีได้มื้อนี้ นี่ นี่ คนทำเองนะคะ
แซ่บอหลี
ทำเองนะคะเนี่ย
มันเกรงใจ
พริกทอด
ทำเองอร่อยเอง
เดี๋ยวไว้เธอต้มใส่บาตรพรุ่งนี้ เนี่ย
อ๋อพรุ่งนี้จะใส่บาตรขนมจีนกับผัดถั่วลันเตา
อร่อยจริง
มันน้ำน้อยเกินไปอะสิ ฉันต้องเอาน้ำคน
จืดไปหน่อยเนาะจืดไหม
ไม่รู้ว่าของฉันเติมเองอ่ะ
จืด
ฉันเอาเกลือใส่หน่อยเนาะ
อยากกินขนมจีนกับเขาก็เกรงใจเลือดกำเดา
ไม่เป็นแล้วมั้งไม่เป็นแล้ว
ซุปตาเขา ก็เลยไม่ค่อยจะกล้าเท่าไหร่ ไม่เป็นแล้วอันนี้แป้งสด
เพราะว่า เป็นป่านนี้แล้วมันหมดไปแล้ว
ฮอร์โมนเลยเหรอ
นี่เธอ บอกให้เอามาเยอะน่ะ กินให้หมดนะ
โน้ตทุกวัน
ฝรั่งไม่ต้องกลัวน้ำยาไม่พอกินหรอกนะ มันจะคนน้อยไปหรือเปล่า
เอาขนมจีน ขนมจีนมาดิ
เออกินอย่างนี้แหละ
อืม ไม่ใช่ว่าอยากกินหนู
นี่คือฟันเบรก
แต่ว่ามัน
อุปกรณ์
ปวดหัวบ่อยมาก
จืดหน่อยๆก็พอเนาะ
ก็น้ำตาล
อย่างนั้นเลยดี
นั่นอย่างนั้นแหละ
ก็เอาน้ำปลามาใส่เอาเอง
ใช่
มันข้น ข้นมากเลย
ไม่จืดน้ำปลามาใส่
โอ้โหใส่หน้ากินทั้งนั้นเลย
น่ากินอ่ะ
แต่ว่ากินแล้วมันรสจัดอยู่นะของลี่
อืม
รสจัดสิรสจัดไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่
มันเผ็ด
ไม่เผ็ดเลย
แล้วเธอใส่พริกแห้งเป็นเม็ดให้น้องสาวเธอเหรอ เนี่ย เนี่ย
นึกตั้งใจทำ
ให้โกนเนาะ
ไม่เผ็ดอะดีแล้ว
เผ็ดนะ
พริกทอด
เผ็ดนะ
ระวังปวดท้องเด้อ
ไม่ให้ไอ้ดามโอ้โหมันสดกิน มันสด
ก็อยากจะกินให้มันไม่ไหม้
อืม
โอ้ป้าทำไมเก่งแท้วะ
เห็นไหม
กินเลยกินเลย
มันเจ็บแวะยังก็ผูอันนั้นกินนะ
ไม่ใช่เขากินพริกเห็นไหมอยู่ในมือนั่นน่ะหรือว่าเอาไปถือไว้โกโก้ไหม
เขาเป็นคนสั่งเองอ่ะ เขาเป็นคนสั่งเองอ่ะ
อย่ามักย้องนะ
อะไร นี่ก็ประกอบ
<laughs> มักย้องนะ น้อยหนาก็ไม่มีกินแล้วนะจะบอกให้
ฉันก็นั่นด้วยนะ ฉันก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ
กลัวอะไร
ทำหม้อใหญ่กลัวไม่อร่อย
แหละอร่อย
โอ้ยเมื่อวันนั้นหม้อใหญ่กว่านี้อีก
อืม นั่นหม้อน้อยใส่ได้นี่หม้อน้อยใส่ได้ที่ไหนอ่ะ ฉันทำหม้อหูน้อยนั่นน่ะที่เขาอ่ะ
จริงเหรอ
เนี่ยซื้อจวักมาเอาจวักมาตัด ทำขนมด้วย อันนี้ก็ขนมขนมจีน
มากินขนมกัน
ลิงกินขนมจีนนะลิงนะ
<laughs> คุณย่าอยากกินไหม
เด้อดิเอ้ย
แม่บอกว่ามันจะหลอนเลย โอ้โหแห้วเธอลองเอาพริกมากินกับดิ
<laughs>
อืม
โอ้กินเอง
อร่อย
ทำเองอร่อยเอง
ผักบุ้งต้มอ่ะอร่อยนะ
ไหนผักบุ้งต้ม
กินกับ นั่นน่ะใช่ไหม
ใช่ถั่วพลู
นี่ถั่วพูกินสิเนี่ย
ถั่วพูก็กินกับมาม่าดิบ
อันนี้หมดหรือยัง
อะไรเหรอ
อันนี้ล้างหมดยัง
ยังเหลือห่อนึง
เออ
ๆแต่สำหรับฉันฉันว่าจืด
มันจืดตอนเผ็ด มันกำลังดีหรอก
เลยไม่อยากกินอันนี้เลย คุณ
อร่อยจุง
กินนั้นอ่ะ
มันเอ็ดเป็นเอ็ดเป็นเอ็ดเอ็ดอันกระชายนะเป็นปุ่มปุ่มเนี่ยมันต่ำมาเละอัน เอ็ดเป็นก่อนก่อนนะ
กระชายข้างในก็ยังมีอีกนะ
ในนี่บอกมันเยอะเกิน
โอ้ ป้าแซ่บมากเลย ไม่เห็นกินผักเลยคราวเนี้ย
เหรอ
กินดิมันคำใหญ่ด้วยเพราะว่าเขาทำละเอียด
เอาข้าวอีกไหม
อืม
อืม โอ้ใบมะยม มันดูสาบไขมันตั้งแต่ด้วยแต่แกแบบนิ้วก็นะเปียกเม็ดเลยไม่ใช่ว่าหอนไม่ใช่ว่านั่น
ไม่เป็นไร ป้าแซ่บว่าพี่น้อง ฝรั่งชอบกินขนมจีน ฝรั่งก็คือป้าเล็บม่วงนั่นเอง นี่ป้าเขาจะสาธิตการกินขนมจีนให้ดู
พ่อกับแม่ไปขอเขามาเลี้ยง มีลูกตั้ง7 คน8 คนแล้วยังไปขอเขามาเลี้ยงตอนนั้นมีลูก3 คน กลัวไม่มีอีกเขาเลยไปขอผู้หญิงมาเลี้ยงอีกลูกฝรั่ง
สวยกว่าใครเพื่อนเลย
ฝรั่งฝรั่งดั้งแมบ
อ่ะมาทุบกลัวเขาจะจับได้มาทุบดั้งให้มันแบนทุบเอา
ทุบดั้งให้มันแบนๆใช่ไหม
ไม่ เขาบอกว่าพ่อแม่มันก็เป็นอย่างนี้ แม่มันอ่ะเราจะพ่อแม่มัน จมูกได้แม่
ลูกครึ่งอ่ะ
เป็นลูกครึ่งเหรอ
เป็นลูกของฝรั่งเลยแหละ
ลูกของฝรั่งแปลกแปลกเทวะ
แต่ว่าฝรั่งเคยเห็นฝรั่งดั้งแหมไม่มีนะฝรั่ง
ฝรั่งดั้งงอ ฝรั่งดั้งขอเข้าไปข้างใน
เขาก็เลย มาเที่ยวเมืองไทย เขาก็เลยไปขอ มาเลี้ยงเขากลัวไม่มีลูกอีกพอขอมาเลี้ยงเกิด
อะไร
เย่แห้วอีก เกิดผู้ชายอีกคนนึงเกิดผู้หญิงอีกคนนึง
เกิดการบูลลี่กันกลางพาข้าว
ของแท้
เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ก่อนที่เรื่องมันจะไปกันใหญ่ สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเริ่มเผ็ดแล้ว